สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะแม่ปวดท้องมา2 วันแล้วเพื่อนๆจ๋านี่ก็เลยแวะมาทานข้าวก่อน ปวดด้านขวาเพื่อนๆจ๋านี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้แม่กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำอยู่เพื่อนๆคุณหมอมาให้นั่งพักก่อนเพราะว่า ความดันแม่ขึ้น157หรือยังไงเนี่ยแหละคุณหมอบอกให้มานั่งพักก่อนสักครึ่งชั่วโมงให้ทานข้าวทานน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปวัดความดันใหม่เพราะว่าคุณหมอบอกว่าความดันสูงเกิน ก็ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเลยเพื่อนๆจ๋าแม่ไปส่งลูกที่โรงเรียนมาแล้วก็แวะมาค่ะโรงพยาบาลเลย ปวดท้องข้างขวาข้างล่างค่ะปวดข้างขวาระหว่างเอาฝ่ามือเนี่ยจับไปที่เอวอะปวดปวดปวดแบบปวดร้าวแต่ไม่ได้ปวดแบบทรมานไม่ได้เจ็บแต่มันปวดทำให้ร่างกายเราเพลียเหมือนจะไม่สบาย ก็นี่เพื่อนๆจ๋าแม่ก็เลยมาแวะกินเส้นเล็กต้มยำก่อนกับข้าวที่โรงพยาบาลนะคะ ราคา45 บาทเส้นเล็กต้มยำ ลูกชิ้นหมู หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เพื่อนๆวันนี้คุณพ่อมาส่ง เพราะแม่ปวดมา2 วันแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีนอนไม่หลับตี 4เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ เมื่อกี้วัดความดันก็สูงแล้วเขาก็ไล่ถามเกี่ยวกับประวัติความดัน3 เดือนที่แล้ว แล้วก็คุณพ่อมาส่งเพื่อนๆจ๋านี่มารอด้วยคุณพ่อลางานมาส่งแม่นั่งกินหวานเย็นอยู่น้ำแข็งใส จ๋าเพื่อนๆแป๊บนึงนะ กินข้าวก่อนนะจ๊ะ ต้องรีบมาก่อนเพื่อนๆกลัวเป็นอะไรมาก เล็กต้มยำค่ะ ใช้สิทธิประกันสังคม นี่ป๊อปให้มัน แต่ว่าความจำมันแบบไม่ค่อยละ รู้อยู่แล้วมันขึ้นเพราะมันปวดไงเวลามันปวดแล้วมันขึ้น เหมือนเรารู้ตัวเราเองอะเพื่อนๆเวลาเรามีไข้เราปวดท้องปวดหัวเหรอไม่สบายมาหาหมอถ้าเกิดวัดความดันปุ๊บแม่สูงทุกที รอบที่แล้วที่ไปฉีดยาก็ขึ้น รอบนี้มาหาหมอก็ขึ้น รอบที่แล้วไปฉีดยามา 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเองเพื่อนๆ ก็ขึ้น เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วร่างกายมันไม่สบายตัวความดันมันจะขึ้นอยู่แล้ว เขาก็เลยมาให้แม่นั่งพักกินข้าว เดี๋ยวไปวัดใหม่ ไม่รู้รอบนี้คุณหมอจะปล่อยผ่านหรือเปล่า ต้องโดนยาป่ะมั้ง วันนี้แบบไม่กินยามาเลยให้มันปวดแบบให้เห็นชัดเจนเลย ยังไม่ได้ตรวจเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเขาให้มากินข้าวกินน้ำก่อนเพราะว่า ไชเท้า 9:30แล้วไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วมาเลย คนเยอะมากที่โรงพยาบาล จังหวะเขากำลังทำตึกทำอะไรใหม่เงี้ยคนมันก็จะแน่นหน่อย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยต้มยำ ร้อนไม่เรียนเริ่มเป็นสี่ เราไม่เรียนเริ่มเป็นสี่ ดูกางเกงสี ของพี่ป๊อป เมื่อกี้เขาบอกไหมว่าความดันเท่าไหร่ ได้ยินไหม97 197ตอนแรกฟังเป็น137พอว่าอีกรอบนึง197อร่อยจังเลยเล็กต้มยำโรงพยาบาลอร่อย พี่กิ๊กบ้านนี้หนูว่าทำไมดุจัง ว่าพี่คนนั้นอะ
ไม่ดุ
เหมือนว่าเขาอธิบายดีมันทำให้ได้ยินอ่ะ
ดุอะไรเนี่ยอธิบายชัดเจนแจ่มแจ้ง
อืม ครั้งที่แล้วเขาหาเตียงให้อันดานะ แบบบอกช่วยพี่หน่อยพี่หาไม่ได้เลย ช่วยเขาดีๆอ่ะเขาบริการดีมากนะคนนี้ หาที่ไหนที่วัดคุณนะ เหมือนทำด้วยใจอ่ะ จริงๆไม่ใช่หน้าที่เขาเนาะ เขาก็ยังอุตส่าห์บอก เล็กต้มยำที่โรงพยาบาลอร่อยเพื่อน เพราะว่าถ้าเขาไม่ใช้เสียงดังเขาก็พูดไม่ได้ยินอะเนาะการเสียงดังมันก็เลยเหมือนอาจจะดูดุ เขากลัวผู้สูงอายุไม่ได้ยินด้วยไง ลืมเอากระดาษมา อิ่มเล็กจะหมดแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปวัดความดันต่อ เมื่อกี้ความดัน197เขาให้มาวัดใหม่นั่งพักกินข้าวกินน้ำ ไปก่อนนะคะ วันนี้แม่มาหาหมอปวดท้องข้างขวาเพื่อนๆ บ๊ายบาย